วันนี้คุณครูจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการกราบพระนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้มาเรียนรู้การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะสำหรับเด็กผู้ชายให้นั่งท่าเทพบุตรสำหรับเด็กผู้หญิงให้นั่งท่าเทพธิดานะคะ ขั้นตอนการกราบมี 3 ขั้นตอน 1. อัญชลี วันทา อภิวาท
อัญชลี วันทา อภิวาท แล้วอย่าลืมนะครับว่าอวัยวะทั้ง 5 ส่วนของเราทั้งหน้าผาก ฝ่ามือจนถึงข้อศอกทั้งสองข้าง และหัวเข่าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นนะครับ ถึงจะเป็นการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ที่ถูกต้อง
หลังจากที่คุณครูให้เด็กๆได้ดูการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ไปแล้วนั้น คุณครูก็อยากให้เด็กๆได้ฝึกทำบ่อยๆ เวลาเด็กๆไปวัดกับผู้ปกครอง เด็กๆก็จะเป็นเด็กดีมีมารยาทในการกราบไหว้พระนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆได้ระบายสีกัน ให้เด็กๆระบายสีกันอย่างสวยงามนะคะ ถ้าใครระบายสีสวยงามแล้ว ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ